วันนี้ป้าตุ้ยกะปี๋ได้พาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยววัดป่าวังน้ำเย็น มาไหว้พระเนาะค่ะ ขอพรพระค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ มาเห็นนั่นเห็นนี่เนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
หลังคาของศาลาวัดป่าวังน้ำเย็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้อง คือเอกลักษณ์ค่ะ ของวัดป่าวังน้ำเย็นของเฮาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่คือเอกลักษณ์ของวัดป่าวังน้ำเย็น มาบัดใดเห็นบัดใดก็ โอ้ย สวยงามบ่ส่างบ่ซาเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ต่างชาติเพิ่นก็มาเบิ่งมาแยงค่ะ หลาย พ่อแม่พี่น้องค่ะ ต่างชาติก็มาเบิ่งมาแยงค่ะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่ปากทางเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ปากทางเข้า พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปากทาง ปากทาง พ่อแม่พี่น้อง ปากทางเข้าเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ ค่ะ นี่ป้าตุ้ยกะปี๋ก็บ่ฮู้ดอกว่าคือต้นอีหยัง พ่อแม่พี่น้อง แต่เห็นแล้วสวยงาม พ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วสวยงาม พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นไม้ล้อมที่เพิ่นเอามาปลูกมานั่น เห็นแล้วสวยงาม ป้าตุ้ยกะปี๋ก็อยากโชว์ความสวยความงามให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งว่าเพิ่นสวยงามขนาดใด อยากให้เบิ่งฟอร์มนำล่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามคักสวยงามแน่ พุ้นท้องฟ้าค่ะ สีฟ้าสีคราม ต้นไม้เขียวๆ ลำต้นเพิ่นสีดำๆ เนาะค่ะ งามค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อันนี้ลบเหลี่ยมเสาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลบเหลี่ยมเสา สิเฮ็ดเสา เฮ็ดบันไดขึ้นไปใส่หอไตรบ่ พ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่เสา เฮ็ดเสาขึ้นไปใส่หอไตร ลบเหลี่ยมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ลบเหลี่ยมเสาให้กลมๆ งามๆ ค่ะ แล้วก็อันไม้ที่ถากออกพ่อแม่พี่น้อง ไม้ที่ถากออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไม้ที่ถากออกนี่ค่ะ ก็สิเฮ็ดเป็นบันไดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บันได บันได ค่ะ นี่ ไม้ต้นบักใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง ไม้ต้นบักใหญ่ เพิ่นก็มาเลื่อย ลบเหลี่ยมทำเป็นเสา เสากลมๆ เนาะ พ่อแม่พี่น้อง ทำเป็นเสากลมๆ ลบเหลี่ยมลบหยัง เสากลมๆ พ่อแม่พี่น้อง เพื่อสิสร้างแบบนี้พะนะ พ่อแม่พี่น้อง นี่เพิ่นสิสร้างแบบนี้ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิสร้างแบบนี้ คือศาลา นี่ล่ะ หอพระไตรปิฎกนี่ล่ะ เพิ่นสิสร้างแบบหอพระไตรปิฎกอีกหลังหนึ่ง ต่อกันมานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ต่อบ่อนนี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ บ่อนไม้เพิ่นอยู่นี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเฮาก็ถามมาเบิ่งกันเนาะ โอ้ ค่ะ เศียรพระนั่งเมืองเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ นี่ สวยงามค่ะ ค่ะ 90 เปอร์เซ็นต์แล้ว พ่อแม่พี่น้อง เหลืออีก 10 เปอร์เซ็นต์ เหลืออีก 10 เปอร์เซ็นต์เท่านั้นค่ะ กะสิแล้ว อุ้ย ค่ะ พ่นสีทองเข้าไป สวยค่ะ พ่อแม่พี่น้อง งามกิ๊กเลยล่ะค่ะ เศียรพระนั่งเมือง วัดป่าวังน้ำเย็นเด้อค่ะเด้อ งามคักงามแน่ อุ้ย ค่ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าตุ้ยกะปีเนาะค่ะ ก็ได้มา นี่ มาวัดป่าวังน้ำเย็นเฮานี่ล่ะ พ่อแม่พี่น้อง ก็มาเสี่ยงโชคเสี่ยงชัยค่ะ โยนเหรียญ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โยนเหรียญ พ่อแม่พี่น้อง โยนก็บ่ลงดอก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่ โยนเหรียญลงบาตร พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ โยนเหรียญลงบาตรก็บ่ลงดอก พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย จ้า ค่ะ ขอโชคขอชัยขอพรเสร็จแล้วก็ ค่ะ กราบพระเสร็จแล้วก็สิเมือล่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ค่ะ
แสงตะวัน โอ้ แสงตะวัน โอ้ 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 ว้าย เพิ่นบ่มักเตะ โอ้ย อยากกลับบ้านแล้ว โอ้ย แสงตะวันอยากกลับบ้านแล้ว เออ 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 ไป บ้านอยู่บ้านไหนล่ะ เออ แสงตะวันอยากกลับบ้านแล้ว คุณ เออ บ่มัก บ่มัก อย่าไปใกล้ อย่าไปใกล้ โอ้ เออ
บัดเอาเงินให้จังซี่พันว่านั่นเนาะ อุ้ย ฮู้ความตัวเนี่ย ฮู้ความ เออ เอาเงินให้บ่ฮ้อง เอาซะก่อน โอ้ แสงตะวันค่ะ